ทุกคนเบื่อกันไหม เวลาที่เรากำลังนั่งฟัง The Ghost หรือฟังเพลงกำลังฟินๆเลย ก็ดันมาเจอโฆษณาครับทำให้เราเนี่ยต้องเสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งปกติเนี่ยราคาถึง 209 บาทเลยนะ ล็อกอินเนี่ยได้ครบทุกอุปกรณ์เลย คุณภาพเสียงเนี่ยก็ดี สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย และการสมัครเนี่ยยังสามารถใช้เมลตัวเองได้ด้วยครับ ต่ออายุเมลเดิมก็ได้อีก และมีแอดมินเนี่ยคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยสำหรับคนที่สมัครราคาเต็มอยู่เนี่ย ผมแนะนำให้ย้ายมาสมัครกับเรานะครับ สมัครวันนี้เนี่ยแถมฟรี YouTube Music อีกมูลค่า 129 บาทไปเลย เพียงแค่สแกน QR Code Line ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ และพิเศษสำหรับสมาชิกทุกท่านที่สมัครเนี่ยก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนเลยครับสำหรับผู้ชมที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ มารับแบกฝันร้าย 100 แล้วนะครับ การันตี 100 เลยนะเพื่อนๆ ราคาประมาณบอกได้เลย 900 นะครับ รับแค่ 900 พอ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ เพราะ skin มังกร ถ้าเทียบกับ skin อะ skin หนึ่งมันราคา 4-5 หมื่นบาทเลยนะ เท่าที่มันมาขายอะอย่างกิจกรรมที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย skin หนึ่งก็ 40,000อะของพี่เคอะแต่ว่าถ้าเป็นกิจกรรมเนี้ยอาจจะไม่ถึงมันใช้แค่ 3 การันตีใช่ไหมล่ะ ก็ตีไป 600 60,000 เพชร 60,000 เพชรก็ 369 ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้คิดแบบการันตีนะ 369 ประมาณหมื่นกว่าบาทสำหรับ skin เนี้ยแค่ skin นะไม่นับตัวละครนะครับถ้าเอาตัวละครด้วยก็อาจจะไปปัก15,000 16,000 skin อ่ะมันแพง skin นะครับ ก็มันสวยไงของมันต้องมี แล้วก็ผมจะบอกว่าการเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเป็นคนเล่นเอง คุณส่ง ID ให้ผม ไม่ต้องกลัวว่าผมจะโกงอะไร เพราะว่าผมก็รับแบกมาหลายดูดิกี่รอบแล้วอะผมรับแบกมา500 700 รอบได้แล้วแล้วที่รับมาสำหรับทั่วไปกับยากก็ไม่มีการเกรียนเกิดขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวจะรับจองคิวก่อนนะครับ มีคนทักมาติดต่อมาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มเล่นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะครับ อาจจะประมาณสัก 10 โมง ส่ง ID มาให้ผมไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะติดต่อไปตามคิว แล้วก็ลืมบอกเงื่อนไขในการผ่านนะครับ เงื่อนไขในการผ่านเนี่ยต้องมี 3 ตัวหลักๆ ก็จะมีมังกร มังกรเวล6ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเต่า เต่าเนี่ยให้ดีก็เวล6ไปเลย เพราะว่ามันจะเพิ่ม stun ให้ แต่ว่าถ้าไม่มีเวล6ไม่เป็นไร เวล1ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ยมีทุกคนอยู่แล้วนะครับ สามเหลี่ยมเวล6เนี่ยก็เพิ่มมึนงงอีก20%เลยนะ หลักๆจะใช้แค่ 3 ตัวนี้ในการผ่านนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้มังกรทำไปเลยเวล6เวล7เวล8เวล9ก็ถือว่าดี ผมจะได้เอาไปเคลียร์ในดันได้ง่ายๆไง เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบเคลียร์ดันก่อนเลยนะครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว damage ไม่พอนะ เราก็จะไม่ผ่านนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละมาประชาสัมพันธ์นะครับ เห็นมีคนมาทักมาเยอะมาก พี่ครับแบกฝันร้ายหรือยังรับแบกฝันร้ายยัง ผมก็บอกว่าตอนนั้นน่ะยังไม่รับ เดี๋ยวถ้ารับจะทำคลิปละกันนะคลิปนี้ก็มาทำให้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลย เดี๋ยวทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ